เฮ้ยู นักเลงต่อนแล้วหรือยังว่ามีฮ้านจุ่มหม่าล่าสายพานหาก็เปิดใหม่ก็เปิดแบบสดๆฮ้อนๆไปฮ้านก็ยังบ่มีราคาเริ่มต้นเพียงแต่ห้าพันกีบเท่านั้น
ฮู ไห่ ล น้ำ
แจ่วฮ้านเพิ่นก็เป็นสูตรจีนกวางตุ้งเลยเด้อรสชาติก็เข้มข้นแฮงฟ้าวพากันไปลองซิมเด้อก่อนที่ลูกค้าจะเต็มฮ้านตอนนี้ฮ้านเพิ่นชั้นหนึ่งรับลูกค้าได้
ล หีบ นะ
สามสิบ คน ส่วนชั้นสองแม่นรับได้ สามสิบสอง คนจะตามไปกินก็จะให้เบิ่งซะก่อนว่าฮ้านเพิ่นมีหยังแน่
ก่อน มัน
จะอิ่มจะแซ่บจะคุ้มอยู่บ่ไปเบิ่งกันเลย Let's go
บอกว่า
ว่าจะเป็นเนื้องัวสบายนางเนื้อหมูเนื้อปลาปีกไก่ต้อนเลือดไก่ดำก็มีเด้อจะเป็นกุ้งปูอัดเต้าหู้ลูกชิ้นผักมันฝรั่งเต้าหู้เห็ดและกับประเภทเส้นต่างๆสมองหมูก็มีได้ขนาดทุกคน
เนื้อ ไก่ หรือว่า มี สมอง เบิ่ง
อาหารแล้วบัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งส่วนของน้ำแจ่วเครื่องปรุงและก็ส่วนประกอบต่างๆ
ทั้ง
เจ้าของฮ้านบอกว่าเป็นสูตรของกวางตุ้งแท้ๆจะลองปรุงเองก็ได้หรือว่าปรุงบ่เป็นให้เจ้าของฮ้านมันปรุงให้น้ำแจ่วมันต้องได้จ่ายเพิ่ม
อยาก สำหรับ
แปดพัน และสามารถเติมได้ตลอดซุปถ้าเอารสชาติเดียวมัน
น้ำ
สามสิบพันกีบถ้าเอาสองรสชาติแบบนี้มัน
แต่
สามสิบเจ็ดพันเติมได้บ่อันน้ำซุปมาล่าแบบเผ็ดชาและเผ็ดน้อยน้ำซุปต้มยำซุปหมักเล่นซุปดูกหมูซุปเห็ดหอมกับน้ำซุปญี่ปุ่นไผมากินไก่ดำนี่ก็มาลองเบิ่งเด้อดีต่อสุขภาพได้ฮะน่าแบบอันไหนก็เป็นแต่แซ่บเจ๊ใหญ่มันเลือกบ่ได้ก็คีบใส่คีบใส่อย่างเดียวเลยจ้า
มี มี และ แม่น คือ หู
รู้สึกตัวอีกเทื่อนึงก็แม่นเต็มหม้อไปแล้ว ทุกคนเอ้ยขอแนะนำเป็นพิเศษเลยเด้อน้ำซุปเห็ดหอมมันนะทั้งหอมทั้งนัวแซ่บแฮงนี่ก็สิบ่เว้าหลายใหญ่ห่างจะให้เบิ่งบรรยากาศการจวดแบบแซ่บๆแต่ก่อนจังสิบอกจุดพิกัดให้ท้ายคลิปเด้อ
แอด บัต
When Timbo is in the pot, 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 pot. When Timbo is in the pot, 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 pot.
เป็นจังได้ทั้งเป็นแต่แซบและกะทั้งมันเลยมันบอกฟ้าวพากันตามไปลองซิมมึงเด้อฮ้าน
หีบ
VENNIE จุ่มหมาล่าสายพานเปิดฮ้านตั้งแต่วันจันทร์จนฮอดวันเสาร์เวลา
เพิ่น
สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนเช้าจนฮอด สิบโมงแลงแม่นตั้งอยู่บ้านสีหอขี่มาจากไฟแดงโรงเรียนสีโคตรก่อนฮอดฮ้านวินเวสกายตึก
ฮาน หาย หรือว่า
แอล ดี บี ตึกใหญ่ไปเพิ่นจะตั้งอยู่ด้านข้าง
ฮาน
แอล ดี บี ตึกน้อยเลยเด้อสังเกตเบิ่งดีๆฮ้านเพิ่นบ่ทันมีป้ายสามารถไปฝากรถได้สองฟากทางเอาปี้ฝากรถนานมันแลกอาหารได้เลยพิเศษสุดๆช่วงนี้เพิ่นมีส่วนลดให้
ให้ สาม แล้ว และ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จนฮอดท้ายเดือนห้านี่เท่านั้นเด้อ